สวัสดีครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการบรรยายนะครับ เรื่อง วิทยาศาสตร์ปรับ เครื่องเงิน ของค่ายวิทยาศาสตร์บูรณาการแสนสุขวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าหกศูนย์ เสียงที่ได้ฟังวันนี้เป็นคำบรรยายจากอาจารย์ Satit Phiyanalinmat นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เครื่องเงินเนี่ยนะครับก็ทำจากวัสดุโลหะ ซึ่งเราเรียกภาษาไทยว่าเงินนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษก็ silver ซึ่งมีสัญลักษณ์ทางเคมีก็คือ A ตัวใหญ่แล้วก็ G ตัวเล็กนะครับ เป็นโลหะมีค่า เช่นเดียวกับทองคำและพลาตินัมนะครับ คุณสมบัติพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือนำไฟฟ้าและก็นำความร้อนได้ มีสีเงินเป็นมันวาว สามารถตีเป็นแผ่นรีดเป็นเส้นๆได้นะครับ นี้ประโยชน์ที่เราจะใช้งาน โดยทั่วไปก็คือใช้เป็นเครื่องประดับ ใช้เป็นภาชนะบรรจุของเหลวนะครับ หรือใช้เป็นเครื่องใช้ในราชสำนัก เจ้านายหรือ เครื่องใช้ในศาสนาอื่นๆนะครับ เป็นต้น นี้ ความคิดแบบวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเครื่องเงินกับเงินนะครับ ก็ อยู่ที่เราต้องเข้าใจสมบัติพื้นฐานของวัสดุนะครับ ก็คือที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเราจึงนำมาทำให้เกิดขั้นตอนการผลิต เช่นใช้แรงตอกนะครับ ดุนนูนเป็นลายขึ้น เกิดเป็นภาชนะครับ เครื่องประดับ ก่อให้เกิดอาชีพและรายได้กับคุณค่าทางศิลปะด้วยนะครับ ความร้อนที่เราใช้เนี่ยครับ ก็จะหลอมเหลวให้ เม็ดของโลหะเงินกลายเป็นของเหลวนะครับ ขึ้นเป็นรูปทรงต่างๆได้ สำหรับการแก้ปัญหานะครับ เบื้องต้นเนี่ย ถ้าเราใช้ความร้อนไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่หลอมเหลวนะครับ หรือใช้แรงตอกมากเกินไปก็จะเกิด ลายนูนสูงมากนะครับ หรือว่าถ้าตัดใช้แรงมากเนี่ยมันก็จะขาดได้นะครับ เรามาดูขั้นตอนเบื้องต้นของการทำเครื่องเงินนะครับ เริ่มจากเม็ดเงินบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบ ก็ได้ค้นพบนะครับ แล้วก็พบราคาของน้ำหนักเงิน หนึ่ง บาทมีค่าเท่ากับ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ทีนี้ตอนหลอมเนี่ยนะครับ ก็จะมีเบ้าหลอมนะครับ เบ้า จานนะครับ เสร็จแล้วก็ครก ถ่านนะครับ ซึ่งจะใช้หลอม แล้วก็มีคีมยาวสำหรับจับ เตาหลอม หรือว่าจับวัสดุที่หลอมนะครับ แล้วก็มีเตาเผา เราก็จะหลอมโดยใช้ความร้อนนะครับ ตอนหลอมเนี่ยนะครับ เราก็จะเริ่มจากเม็ดเงินก่อนนะครับ ในปริมาณหรือน้ำหนักที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็เทใส่เบ้าใช้ความร้อน ก็จะหลอมที่อุณหภูมิสูงกว่า สองร้อย องศาเซลเซียสนะครับ เป็นเวลา สิบ นาที เสร็จแล้วก็ จะเตรียมพิมพ์หล่อนะครับ เพื่อจะเทลงไปนะครับ โดยใช้ผงถ่านเช็ด ที่แม่พิมพ์เพื่อไม่ให้เงินติดแม่พิมพ์นะครับ เสร็จแล้วเราจะได้เงินออกมานะครับ พร้อมที่จะนำไปใช้งานได้นะครับ หลังจากเทออกจากแม่พิมพ์นะครับ เงินที่หลอมเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแผ่นกลมๆนี้นะครับ แล้วก็นี่คือเม็ดเงินที่อยู่ในซองนะครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์การขึ้นรูปนะครับ เราก็จะใช้ แท่งไม้นะครับ ค้อนเหล็กนะครับ หัวตอกเหล็ก แล้วก็แปรงขนาดต่างๆ เพื่อทำให้เกิด ชิ้นงานขึ้นรูปของเงินนะครับ นี่ก็เป็นรูปประกอบของผลิตภัณฑ์ชิ้นเงินที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบางส่วน ในการขึ้นรูปนะครับ เราก็จะเอาเงินเนี่ยนะครับ ที่หลอมเนี่ยนะครับ ไปขึ้นรูป ช่างก็จะนำแว่นเงิน ตรงนี้นะครับ คือแว่นเงินนะครับ ก็คือทรงกระบอก หนานิดหน่อยนะครับ ใกล้ขยายขนาดนะครับ บางหรือหนานะครับ เพื่อให้เกิดเป็นถาดขึ้นนะครับ หรือทำให้เกิดเป็นภาชนะทรงกระบอกที่เป็นขันเงินนะครับ ตีตามรูปทรงที่เราต้องการนะครับ นี่ก็เป็นการใช้แรงนะครับ ตอกหรือรีดแผ่นเงินให้เกิดเป็นรูปทรงที่เราต้องการได้ ต่อไปเราก็จะดุลแผ่นเงินนะครับ ให้เป็นลายที่เราต้องการนะครับ ก็คือการตอกดุลนูนนั่นเองนะครับ การตอกดุลนูนเนี่ยนะครับ เราก็จะนำแผ่นเงินเนี่ยนะครับ ที่ล่างลายเสร็จแล้วเนี่ย ไปไว้ในแท่นพิมพ์ที่ทำด้วยชันนะครับ นี่คือชันนะครับ ดำๆนะครับ ชันเนี่ยเป็นยางไม้นะครับ ซึ่งสามารถหลอมเหลวได้นะครับ โดยความร้อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เย็นมันก็จะแข็งตัวนะครับ เมื่อแข็งตัวเราก็จะหลอมก็จะใช้ความร้อนนะครับ แล้วก็จะนูนนูนนะครับ จากขันเงินด้านในแล้วก็ดุนออกมาด้านนอกนะครับ ทีนี้ใส่ชันลงไปในขันเงินให้เต็มแล้วก็คว่ำขันเงินนะครับ เพราะฉะนั้นตีลงไปเนี่ยนะครับ มันก็จะตีแบบ พลิกด้านนะครับ จาก บนไปล่างจากล่างขึ้นบนเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อ เจ้าขันเงิน ที่มีชันออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ความร้อนลนเพื่อให้ชันละลายแล้วออกมาจากแม่พิมพ์นะครับ ก็เราจะได้ขันเงินที่ตามต้องการนะครับ ทีนี้ ผิวที่ขรุขระเราจะทำไงครับ เพราะว่ามันเกือบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะใช้กระดาษทรายขัดให้ผิวเรียบนะครับ หรือว่าจะต้มกับกรดนะครับ ที่ผสมกับกำมะถันประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ก็จะทำให้ผิวของเงินเนี่ยนะครับ สะอาดนะครับและสวยงามนะครับ ทีนี้ ในขั้นตอนต่อไปก็อาจจะใช้แปรงทองเหลืองนะครับกับผงซักฟอกร่วมกับน้ำมะขามเปียกหรือว่าผงหินขัดนะครับ ขัดให้ผิวเงินเนี่ยนะครับเงางามสวยงามครับ ต่อไปก็จะพูดถึงว่าเมื่อมีเครื่องเงินเครื่องประดับนะครับหรือว่าภาชนะอื่นๆนะครับ ที่ผิวมันหมองนะครับ เราก็จะมีวิธีการทำความสะอาดเครื่องเงินนะครับ สำหรับสาเหตุของผิวที่หมองเนี่ยนะครับก็เป็นสาเหตุทางวิทยาศาสตร์นะครับ มันก็คือ เคลือบของสารประกอบซิลเวอร์ซัลเฟตหรือว่าซิลเวอร์คลอไรด์นะครับที่เกิดขึ้นจากมลพิษ เหงื่อของเรานะครับหรือว่าสิ่งสกปรกครับเกาะติดบนผิวเครื่องประดับเงินหรือภาชนะเงินนะครับ เราก็จะใช้แป้งขัดได้นะครับหรือว่าใช้ครีมนะครับ ที่มีขายตามร้านเครื่องประดับหรือว่าร้านขายเฉพาะด้านนะครับเราก็จะบอกว่าครีมขัดทำความสะอาดเครื่องเงินนะครับเป็นต้นนำมาขัดนะครับ ทีนี้อีกกรณีอื่นๆนะครับก็อย่างเช่นใช้น้ำส้มสายชูน้ำมะขามเปียกนะครับหนึ่งต่อสองต้มนะครับเครื่องเงินมันก็จะสะอาดนะครับ ในน้ำส้มสายชูกับน้ำมะขามเปียกก็จะมีกรดอะซิติก acid กับ citric acid ก็จะทำปฏิกิริยากับเงินสารประกอบของเงินนะครับ กรณีที่สี่เราก็จะใช้โซดาซักผ้านะครับประมาณสองช้อนนะครับต้มกับเครื่องเงินแล้วก็ นำเครื่องเงินขึ้นมาล้างให้สะอาดนะครับ สำหรับโซดาซักผ้าก็จะเป็นโซเดียมไบคาร์บอเนตนะครับ ทีนี้ เราก็สามารถนำเครื่องเงินนะครับไปต้มกับหัวมันฝรั่งได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดก็จะเงางาม หรือว่ากรณีสุดท้ายก็คือหกนะครับใช้น้ำมะขามเปียกร่วมกับ น้ำมะนาวหรือว่าผสมกับขี้เถ้าขัดนะครับแล้วก็ล้างด้วยสบู่กับน้ำอุ่นนะครับก็จะทำให้เครื่องเงินสะอาดได้นะครับ จันก็หวังว่าวิทยาศาสตร์กับเครื่องเงินนะครับจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจความคิดทางวิทยาศาสตร์นะครับ จากสาเหตุวิธีการแก้ปัญหาและก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับอย่างเป็นระบบนะครับ จันก็หวังว่าความรู้สำหรับการทำเครื่องเงินการดุลเครื่องเงินและ การทำรูปทรงของเครื่องเงินต่างๆจะเป็นประโยชน์ได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดี